อันนี้เป็นน้องๆแรงงานที่มารับวีซ่ากับเรานะคะ จะบอกว่าลูกค้าของบริษัทพี่ใหม่นะคะ ปีนี้คือตกใจมาก เพราะว่ายอดลูกค้าเขาเรียกว่าทะลุเกินเพดานไปประมาณเดือนหนึ่ง200ถึง300%เลยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือกระแสตอบรับเราดีมากนะคะ เราดีมากๆเลย อาจจะบอกว่าคิวรับเอกสารเต็มทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ Messenger ของเราเนี่ยตอนนี้พี่ใหม่ขยายงานรับเพิ่ม แล้วก็ขยายออฟฟิศนะคะ ตึกของเรามีหมด 5 ชั้น ตอนนี้ขยายใช้งานได้แทบทุกชั้นแล้วนะคะ ใครลอกมาคะ
อ๋อเพื่อนหลอกมาค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ดีมากค่ะ
แล้วเพื่อนออกมาเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ดีเนาะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานกับข้าวแซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ
นี่